สวัสดีนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็อยู่แต่ในรถ <laughs> ถ่ายวิดีโอยามใดก็อยู่แต่ในรถเนาะค่ะเนาะพอดีมื้อนี้จะไปพบคุณแซมอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากออกไปหาเห็ดว่าซั่นว่าจักสิมีเห็ดบ่แต่ว่าก็สิลองไปเบิ่งบ่ได้พ้อเลาโดนอ่าแซมสตูดิโอเด้อค่ะผู้ใดเป็นหมู่เลาก็สิเห็นเด้อค่ะก็ต่างคนต่างเป็น เอฟ ซี ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะก็ขับรถมาได้ถึงครึ่งทางแล้วค่ะก็ยังบ่ทันได้เคยไปบ้านเลาจักเทื่อดอกแต่ว่านี่คือครั้งแรกที่ว่าจะไปจะไปพบเลาเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นหน้าตาเลาแล้วก็สิบอกว่าอ๋อเพราะว่าเพื่อนๆก็เป็น เอฟ ซี เลาคือกันในช่องของเราเนาะค่ะเนาะเบิ่งดูบ้านเลาจะอยู่คันที่ใส่จักหน่อยแหน่เด้อค่ะก็บ่รู้ว่าสิขับรถไกลปานใดแต่คิดว่าน่าจะบ่โดนครึ่งชั่วโมงก็น่าจะฮอดแล้วค่ะก็เดี๋ยวไปฮอดเดี๋ยวซูจะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันคิดว่าบรรยากาศแถวบ้านเลาคือสิดีเราว่าสิพาไปหาเห็ด <laughs> สิได้เห็ดบ่น้อฝนบ่ตกแบบนี้แหมหลายมื้อแล้วบ่ได้ไปเก็บเห็ดค่ะเพื่อนๆก็ได้บ่ได้ก็จะลองเสี่ยงไปเบิ่งเนาะค่ะเผื่อบางเทื่อฟลุกเพราะว่าบ้านเราอยู่คันที่ใส่เราสิรู้น่าจะรู้เอเรียดีกว่าสุค่ะอากาศดีอยู่เด้อค่ะมีแดดอากาศดีแต่ว่าลมแรงมากๆเลยอะเพราะว่าสุออกไปข้างนอกรู้สึกว่าลมแรงจะเย็นๆจักหน่อยแหน่ค่ะแสงแดดจ้ามากเลยถึงทางแล้วเดี๋ยวก็อีกบ่โดนก็น่าจะถึงบ้านคุณแซมเขาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวฮอดหม้องแล้วสุจะให้ชมค่ะเจอแล้วค่ะนี่ค่ะสตูดิโอของเพิ่นนี่เพิ่นถ่ายวิดีโอซุมื้อเอ้ยคักขนาด
ที่ไฮไฮบ้านหลังเล็กๆ
อุ้ยก็โอเคอยู่นะเธอ
อืม
เนี่ย <laughs> โอ้แอปเปิลเพิ่นก็ลูกใหญ่อยู่เด้อค่ะนี่เห็นบ่นี่อืมเพิ่นมีต้นแอปเปิลมีสวนว่าน่าอยู่อยู่ค่ะน่าอยู่อยู่บ้านเพิ่นสวนหลังบ้านกว้างขวางมากชอบอยู่ค่ะนี่ค่ะมองเพิ่นเฮ็ดวิดีโอหลังบ้านเพิ่นมีแอปเปิลสีแดงอุ้ยเพิ่นคือคักแท้บ้านเพิ่น <laughs> ปุ่นโอ้ยมักขนาดเลยค่ะแอปเปิลสีแดงนี่ดกขนาดเอาละค่ะเพื่อนๆ
เอา
ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในรถคุณแซมนะคะคุณแซมจะพาไปเก็บเก็บเห็ดอยู่หม่องใดเนาะค่ะประเทศนี้
คุณแซม คุณแซมค่อนข้างจะเรื่องมากหน่อยนะคะ
เออ ทุกคนก็หูจักเนาะค่ะเนาะคุณแซม
แมนบอเนาะ
กว่าสิได้พ้อกันนี่โหยากขนาดบ้านก็อยู่ห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมงเองก็บ่ได้พ้อกัน
ถึงประมาณครึ่งชั่วโมงอีกบ่
บ่รู้แต่ว่าก็กะเอาอะกะเอาว่าครึ่งชั่วโมงบ่เราสิพาไปเก็บเห็ดเราหูหม่อง
ก็หงบอก จะไปเก็บเก็บให้หรือจะได้ขี่ม้าบนหู
ครั้งแรกเด้อค่ะได้มานั่งรถนำเพิ่นให้เพิ่นขับให้นั่งนี่เอ้ยเจ้าของสิมาขับลงมาเองก็ย้านหลงไงยังบ่เคยมาไงก็เลยให้แฟนมาส่งก่อนนะ
เออ อืม
ให้แฟนมาส่งก่อนรอบรอบหน้าก็ฮู้แล้วว่าอยู่หม้องใดก็มาง่าย สบาย โอ้ย
สถานนี้จะเป็นสถานที่เก็บเห็ดนะคะน่าพิศวงมากๆเธอไม่เหมือนเยอรมนีหรือไม่ก็สวิตเซอร์แลนด์เด้อเห็ดเขามีแต่
เนาะ
งอเอ่อ
เห็ดเขาแบบมี
เท่าขาเท่าแขนน่ะ
บอเขาเขาเอิ้นว่าเห็ดเห็ดเห็ดผึ่งหวานเธอ
เออทางนี้ก็เรียก
area ของเขามันจะเป็นเห็ดผึ่งหวานมันมันเกิดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับต้นไม้ที่มันขึ้นนำนะของเฮาก็คือว่าต้น ต้น birch อะ
ของเรามันนั่งอาศัยขี้หมาเยอะหน่อย
ของเราต้น birch มันเยอะ มันก็ขึ้นตามต้น birch แต่ว่าต้นสนมันกลับบ่ค่อยขึ้นแหมเธอใต้ต้นสนกลับเป็นเห็ด
เออ แม่นอยู่
เขาเอิ้นหยังไงเห็ด เห็ดก้านแดง
เออ
เห็ดก้านแดงก็เลยบ่รู้ นั่งรถไปคุยกันไปตามประสา
ตามภาษาเพิ่งเนี่ยเพิ่งเจอกันครั้งแรกเห็นบอกว่าไปเจอปกติไปเจอที่ทำงานเนาะ
อ่าเพิ่งเพิ่ง เพิ่งเจอกันครั้งแรกค่ะเพื่อนๆที่ว่ามาบ้านเราเนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็ส่วนมากเราก็สิไปพ้อหม้องอยู่หม้องเฮ็ดงานซุอะค่ะจั่งสิได้พ้อกันต่างคนต่างยุ่ง บ่ค่อยได้มีเวลา
ขนาดวันนี้ว่าลมแรง <laughs> ยังไม่มาไม่ได้เจอกัน
<laughs> ลมแรงถ้าถ้าเราบ่โทรไปเมื่อเช้านี่ก็คือสิบ่ได้มาดอกข้อยก็สิซักผ้ารีดผ้าข้อยก็สิเตรียมตัวของข้อยไปเรื่อยเปื่อย หาแนวเฮ็ดไง
เองไหมล่ะ
เปลี่ยนรองเท้าก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆใส่บูทก่อน
นี่ถ้าจะได้เห็นไม่จะได้กิ่งไม้ลงทับหัวปะเนี่ย
อืม
หืม จะได้กิ่งไม้ลงทับหัวเลยนะ
สีชมพูงามแท้
หืม
คือได้สีชมพูงามแท้
ลมแรงจังเลย อันนี้ก็เป็นปลาฉันนะเนี่ยปลาเก็บเห็ดเออปลาเก็บเออ
รองเท้าคู่นี้ เป็นไอ้คู่ที่ว่าฉันใส่หาเห็ดมาแล้วมันพังแล้วฉันเลยต้องใส่ไง
อุ้ยกิ่งไม้
ฮะ พร้อมแล้วเธอโอเคบ่เธอเอาน้ำมานำอยู่บ่ของฉันมีอยู่นี่
เอามาอยู่ ฟังฉันไม่อยู่ อุ้ย นี่คือเกลืมโทรศัพท์
แต่เธอมันหนาวนะเธอเธอต้องเอาเสื้อ
มันห่อนเอา
โอ้โห เธอเบิ่งสิเนี่ยเห็นแต่ขาใหญ่ฉันเลยอ่ะ เห็นขาผมใหญ่
เอาขาขยับใครมายืนดู
ของฉันน่ะใหญ่
ของฉันใหญ่กว่า วันนี้เรามีความรู้สึกว่าเราเหมือนเด็กนักศึกษายังไงไม่รู้อ่ะ
เออ แล้ว แล้วเด้อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราสิได้ ไปหากันว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะค่ะเนาะไป
จะได้จะได้ขี้หมาหรือว่าจะได้เห็ดเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
<laughs> พร้อมมาเด้อค่ะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวจะให้เบิ่งป่าก่อนจักหน่อย
นี่
ดีค่ะป่านี่ยังบ่เคยมาค่ะแซมพามาแต่ว่า เขาฮู้เส้นทางเนาะค่ะแต่สิได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งอีกทีหนึ่งนี่ค่ะ ป่าเขาเอ่อก็มีคน อ่ามาย่างอยู่เรื่อยค่ะนี่
เนี่ย
ข้างๆนี่ก็สิเป็นบ้านนักฟุตบอลเด้อค่ะข้างในนี่ค่ะแนมบ่เห็น
ฟุตบอลซื้ออย่างเหรอวะจำบ่
ชื่อหยังก็บ่รู้แต่ฮู้ว่าเป็นนักฟุตบอล
ซื้อหยังก็
<laughs> <laughs> ไปค่ะเพื่อนๆลองตอนได้เฮ็ดจังสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะไปไปนำกันเฮ็ดยาเด้อค่ะนี่เขากำลังแตก แตกออกแบบกำลังงามเลยค่ะนี่เห็นบ่ อันนี้น้อยก็มีนี่ อยากเก็บไปทดลองเบิ่งมากเลยอะแต่ว่าความรู้เจ้าของยังบ่เพียงพอ แต่ว่ามีคนหลายมีหลายคนอยู่นะคะที่เฮ็ดตัดไปเก็บเป็นยาค่ะ เนี่ยเต็มเลย ฮะ นี่ค่ะ มันขึ้นอยู่ในขอนไม้นะคะมันขึ้นอยู่ในต้นเบิร์ด เห็นบ่ค่ะ ยังบ่ทันเจอเห็ดผึ้งเลยค่ะเจอแต่เห็ดอีหยังบ่รู้ค่ะ
แล้วทายมองกูขี่นั่นบ่
เนี่ย เจอแต่เห็ดอันนี้เต็มเห็ดผึ้งไปไสล่ะเพื่อน
ยายก็โอ้ยโคนร่วงเต็มเลยอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวสิเข้าลึกไปจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ มันต้องมีละ เห็ดผึ้งค่ะฝนบ่ตกมันก็บ่ได้กินเด้อค่ะเพื่อนบัดเห็ดอย่างอื่นมันก็ขึ้นดีแต่เต็มกับซากอยู่ เรียงกันใส่หลายอยู่พุ่น เต็มเอาเบิดเอาโลดพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ แต่มันหากินบ่ได้นี่แล้ว
สวย
เห็ดหยังเนาะค่ะเพื่อนๆนี่
แล้วก็ตรงยางพาป่าสวยมากเลยอ่ะ
บ่รู้ว่ามันกินได้บ่นะ แต่ว่าสูเคยเคยเคยเบิ่งในหนังสือมันมันบอกว่าเห็ดเหมือนเห็ดขอนเนี่ย น่าจะกินได้ แต่ว่าก็
สวยมาก
แต่ว่าก็บ่กล้าเสี่ยงหรอกค่ะยังบ่ทันเคยกินถ่ายให้เบิ่งความงามเขาซื่อๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อน
เนี่ยไอ้หน้ากลมๆนี่มันเป็นคืออันมันแก่ยังไงเธอมันคือเห็ดฟุตบอลแห้งเลย
หลายแห้งค่ะเพื่อนๆเบิ่งพุ่นน่ะ มันขึ้นเนี่ย มันขึ้นในในกิ่งไม้เนี่ยสูคิดว่ามันน่าจะเป็นเห็ดขอนนะคะ มันมีอีหยังเจาะด้วยเห็นบ่กินด้วยเนี่ยทากตัวทากตัวหยังสูว่ามันกินได้เห็นบ่ เดี๋ยวสิลงให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนเด้อค่ะแล้วก็ความคิดเห็นว่ากินได้หรือบ่ได้ มันมีหลายแห้งเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งอีกค่ะ ย้ายมาหม้องพี่ นี่ค่ะเห็นบ่ เต็มเลยแล้วก็มีแนวเจาะแนวกัดเต็มเลยค่ะเพื่อนๆนี่ สูเชื่อว่ามันกินได้แหละ สายสันมันบ่มีอิหยังมาเจาะดอกค่ะนี่ เพราะว่าสูเคยเคยเห็นอยู่ค่ะ มีแต่เห็ดขอนค่ะเพื่อนๆเห็ดขอนหลายแห้งแล้วก็ เห็ดอิหยังดอกกลมๆคือลูกบอลนี่จ้ะขึ้นเต็มเลยแต่ว่าเห็ดผึ้งป่านี่เห็ดผึ้งบ่เห็นเลยค่ะ ยังบ่ทันได้เห็นเลย คุณ คุณแซมปัญหาเห็ดไปนำหาขอนไม้ไปนำ
หาขอนใหม่มันขึ้นหาเห็ดเลย
จักว่าหาเห็ดหรือหาขอนไม้ก็บอกบ่ถูกละดิ
ว้ายทาง
<laughs> ย่างวือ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 ไปตามแถวบ่ทันบ่แม่นหยังไปหาขอนไม้
อันนี้ก็เป็นเปลือกไม้นะคะ อันนี้สวยงามมีมอสด้วย
หลังจากที่ย่างเป็นเวลาประมาณ
สามสิบนาทีที่แล้ว
สามสิบนาทีที่แล้ว
แล้วเราพบเจอแล้ว
เฮาก็ได้พ้อที่เฮาต้องการ
สิ่งที่เราปรารถนา
<laughs> มันเสียงหัว
เฮ้ย แต่มัน แต่เดี๋ยวดูให้ดีนะว่าลักษณะท่าทางแบบว่า
แต่อย่าลืมไปนะคะตอนที่ว่าเขากำลังอ่อนๆอยู่เจ้าหูบอกว่ามาเขางามมากอุ้ย
ว้าว ศิลปะมาก
ก้านใหญ่แต่ว่าข่อยบ่ได้เอาดอกข่อยให้คุณแซม
ดูไปดูมาพิจารณาให้ดี มันเหมือนอะไร
<laughs>
<laughs> ดูให้ดีค่ะ ฝั่งนี้ไม่เท่าไร แต่หันมาฝั่งนี้
อุ้ยแต่ก้านใหญ่นะแซมก้านเขาใหญ่มากแล้วเขาสวยมาก
ใหญ่ยาวมากเลยใช่ไหม
สุดยอดเลยอ่ะ
อือฮึ ซูมเข้าซูมออก
แสดงว่าแถวนี้มีเขาต้องย่างไปอีกจักหน่อย
ซูมเข้า ซูมออก <laughs> ฉันให้เธอนะ
<laughs>
I love you มากๆ เอาไป
ซอยเบิ่งแหน่เด้อค่ะเพื่อนๆที่มันหลายแท้ในป่านี่เขามีแต่เห็ดแบบนี้เด้อค่ะนี่คือว่ามันอาจจะเป็นเห็ดขอนอีหยังสักอย่างเนี่ยเบิ่งน่ะเพื่อนๆเบิ่งอ่ะผู้รู้คิดว่ามันกินได้บ่ค่ะเต็มเลยอ่ะมีแต่แบบนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะเห็นบ่ค่ะเพื่อนโอ้ยหลายแห้งหลายจนเป็นตาสะอ่อนโอ้ยเก็บบ่ทันเขาเด้อเพื่อนๆเลยเขาเก็บไปเบิดแล้วนี่หายังไม่ได้พอจักดอกอุ้ยอีหยังล่ะแซมนี่นะว้ายเธอเธอมาเบิ่งสองดอกคู่กันเลย
โอ้ยตายแล้วยิ่งกว่าเจอทองอีกนะเนี่ย
ว้ายเธอ ว้ายเธอแซมเบิ่งเนี่ย
นี่เธอต้องกราบก่อนไหมคะเนี่ย เห็ดเจ้าขาเจอแล้ว
ว้ายเธอนี่ดอกงามงาม
โอ้ยสวยมากเลยค่ะ
อุ้ยเธอเบิ่งดอกเนี่ยดอกเนี่ย
สุด
โอ้ย
เธอตื่นเต้นยังกับเห็นทองคำว่ะ
โอ้ยยิ่งกว่าเห็นทองเด้อข่อยขอบอกนะพี่น้อง
เออ
หาเห็ดนี่มันม่วนยิ่งกว่ากินเห็ดเด้อ
แม่นบ่
กินบ่เท่าใดหรอกแต่หานี่ข่อยมักขนาดเลย
เมื่อเมื่อกี้ไปเก็บเห็ดเหลือเขาใช่ไหม เขาเตะถิ่ม <laughs>
เขาเตะถิ่มปาดพี่น้องเอ้ยข่อยก็
สวยมาก
ว
อุ
ิ
้
เอาได้อยู่นะ
ยตายแล้วดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ
ยังไม่แก่เลยเอาได้อยู่
อื ม
นางมักค่ะขนาดนี้นางนางชอบนางจะเอาไปแกงใส่กับฟักทองใส่บวบเนาะค่ะเนาะ
เออ
พอดีมีมีฟักทองรออยู่
ไหนโชว์หน่อยที่สองดอกคู่ๆกันน่ะ
อุ้ยก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่กว่าจะหาได้เอาซูมเข้าไปข้างในก่อน
ถึง ถ้าถ้าเป็นประเทศอื่นนะคะถ้าเป็นประเทศอื่นนี่เขาบ่เอาดอกแต่ว่าอยู่นี่มันหายากเนาะค่ะเนาะแล้วซ้ำนี่กำลังโอเคอยู่ถือว่าได้อยู่ค่ะโอเคอยู่ค่ะเนาะหากันต่อเนาะค่ะเนาะ
อืมบ่อืม อืม โอ๊ย ได้แกงแล้วค่ะมื้อนี้ อุ๊ย ดีใจด้วยนะคะ คุณ Susy Porrelli เจอแล้ว ยิ่งกว่าเจอทองคำอีกนะคะเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเอาใส่กระเป๋าก่อน
เลิศ มีถุงนี่ วันนี้ถือมากี่ถุงคะคุณสุ
ถุงเดียว
<laughs> แต่คุณแซมถือมาทั้งหมดหกถุง
อุ้ย
กะว่าจะมาเอาคักๆเออ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็ไปตัดออกอีกไหมเนี่ยมันต้องไปเล่มตัดออก
ไหนดูขามันสิคะคุณสุมีขาไหมคะ
ขามันไม่สวยอะค่ะ
เอาขามันไปไหนแล้วอะ
ขามันตัดทิ้งไปแล้ว
ขาจะบ่เอาติ
บอบเอาขา
บ่
ค่ะดอกนี่โคตรงามเลยอ่ะบ่มีอีหยังเจาะเลยอ่ะคุณน่าเบิ่งเขาหนาขึ้นมากเลยเนาะสถานที่หมองนี้เนาะ
อืมสวยๆเราจะดูดู
เดี๋ยวเด้อค่ะเขาจะต้องค่อยๆทนุถนอมเขา
ดู ดูท่าแทบจะหมอบเลยนะน่ะแทบจะกราบงามๆสู
แทบกราบเลย อุ๊ยอันเนี้ย ดูเหลืองสวยมาก
อ๋อไหนไหนดูนะคะดูความคมชัด
นี่อุ้ยมันมีด
<laughs> ไอ้สุโอ้ยลมแรงมากเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยว
ไม่สิหล่นใส่หัวบ่น้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูบรรยากาศนางแทบจะหมอบจะคลานเข้าไปหาตรงนี้
ไอ้ คุณคุณแซมย่างไกลเสือยังมาบ่เห็นนี่นะ
คุณแซมตาดีมากมองหาแต่เปลือกไม้
เออโอเค
อืม
สวยงามค่ะสวยงาม
ขาอะไรคะเนี่ยขาลายหรือขาขาวคะเนี่ย
อันนี้ขาธรรมดาค่ะ
ขาธรรมดาเป็นอย่างไรเนาะขาธรรมดาเนาะวันนี้
ไม่ใช่ขาลายขาลายอีกอย่างหนึ่งอุ้ยสวยสวย
ขานี่ก็มีหลายขานะคะเนี่ย
เห็ดมันมีมันเป็นเห็ดผึ่งหลายสายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆเราต้องเบิ่ง
อืม
คือกันเอาไปเพื่อนๆเจอเห็ดผึ่งขาลายเด้อค่ะเห็นบ่นี่เบิ่งขาเขาพุ่นลายทำทายเพราะปานยัง <laughs> อันนี้คือกันอุ้ย
ช่วยกรุณาอธิบายคำว่าไทม์ไทยให้ฉันฟังหน่อย
ป๊าด <laughs>
<laughs> คำว่าไทม์ไทยนี่มันเป็นยังไงก็คือ
เดี๋ยวที่แน่ๆก็คือใส่ถุงมือก่อนดีกว่า
คือเดียนเป็นผู้ดีมากคำว่าไทม์ไทยฉันฟังไม่รู้เรื่องอะค่ะ
เอ้าถุงมือไปใส่หรอปะที่นี่
อ๋อจะมีอื่นไหมเนี่ย
อุ้ยเธอนี่ได้แล้วถุงมือ
ทำไมต้องใส่ถุงมือด้วยคะคุณสุช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
ก็
เพราะว่าคำว่าไทม์ไทยนี่เปล่า
เป็นภาษาอีสานค่ะ
แปลว่า
อ่าคำไทยก็คือลายลายลาย
<laughs> ลายกระดักกระดอกกระเดี่ยไอ้คำว่ากระดักกระดอนี่เป็นยังไง
อุ้ยพี่น้องเอ้ยว่าสิตัดก็อดดึงมาให้เบิ่งบ่ได้เบิ่งพุ่นน่ะ
อ้าว ดูมันคือเป็นจังซี่เธอคือกล้ากิน
อุ้ย มันเป็นเห็ดผึ่งขาลายนี่
อืม
ฉันเก็บไปหลายรอบอยู่ฉันเลยรู้นี่นี่เห็นบ่นี่
อืม
เดี๋ยวจะเอาไปถามผีราตรีอีกรอบนึงเนี่ย
อาจารย์แล้วถามครูราตรี
นี่อีกอันนึงฉันเชื่อว่ามันผาดเพราะว่าเขาบ่รู้ป๊าดพี่น้องนี่
อ๋อ
นี่ค่ะเพื่อน
นี่มันใหญ่ยาวมากเลยนะคะคุณสุถามถ่ายเนี่ยอืม
อุ้ย งามงามแหมเห็นบ่นี่นี่ค่ะเห็ดผึ่งขาลายนี่เห็นบ่คะเพื่อน
สวยมาก
คิดว่าน่าจะแม่นนะ
จริงอะ
อืมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา
เดี๋ยวต้อง
ถ่ายรูปลงถามก่อน
ถามพี่อ่ะ
มา
พิมพ์เข้าไปอีก
ไอ้ล่ะอันนี้ย่ำใดกับย่ำนั่น
วันนี้มาหาเห็ดกับคุณสุนะคะคุณสุได้กี่ดอกแล้วเนี่ยป่าสวยมากเลยค่ะวันนี้อันนี้อากาศแย่มากเลยคือทั้งลมทั้งหนาวแล้วแซมก็ไม่ได้มา
ทำทาเบา มื้อนี้หายากเนาะแซมเนาะ
ว่าไงคะคุณสุได้จักดอก
ว้าย
บู
ว้ายไอ้แซม
ไอเราก็นึกว่าโจงูแล้วอะไร
อู้เธอเธอเบิ่งเนี่ย
ตายแล้ว
โอ้แม่เจ้าเธอเบิ่งเนี่ยมันขึ้นป๊าด
ป๊าดดอกแรกในรอบปีนะคะที่สวยแล้วก็ perfect ขนาดนี้นะ
ป๊า ด
หนูดูหน้านางแทบจะหมอบ <laughs> หมอบ
อุ้ ย หมอบเลยค่ะหมอบ
<laughs>
ฉันจะหมอบแทบอุ้ย
อุ้ยหักดังโป๊ะไอ้สุ
อุ้ยเตอะ โอ้
<laughs> ป๊าดสวยมาก
แม่เจ้า
ขาอยู่ใส่บน
ขาฉันตัดทิ้งแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่า
อ้าว ขาไม่งามเหรอคะอื
อุ้ยงามอ่ะสีเหลืองอ๋อยเลยอ่ะ
มเดี๋ยวดูหน้าความตื่นเต้นเหมือนจานบินเลยนะคะเนี่ยบุ้ยสวยสวยมากเลยว่ะ
หน้าเดิมเรีย
ดอกสวยมากเลย
สวยอยู่ก็เอาได้อ่ะมันแข็งเบิดเลยมันบ่เละๆอีหยังเลยเนี่ยเพราะว่ามันหายากเนาะค่ะถ้าเกิดว่าดอกดอกบานๆจังซี่สู้ก็จะเอาเด้อค่ะถ้าว่ามันบ่เละ
อื ม สูตรตาดีมากเลยอ่ะ
<laughs> <laughs> มากับแซมแซมแซมเป็นเซียนเก็บเห็ดนะคะแต่ว่าแซมตาเซอร์มาก
คุณ แซมเป็นเซียนมาก <laughs> แซมมองหาแต่มอสกับกิ่งไม้เห็ดไม่เอาท้องแห้ง <laughs> โอเค
โอ้ยขำ
วินางได้เต็มกระเป๋าอยู่นะน่ะอืม
อุ้ยได้หลายดอกอยู่
อืม
ให้เพิ่นเพิ่นก็บ่เอาเด้เพิ่นยิงอะนะเพิ่นสิหาเองอะ
มันยิง <laughs>
ได้อีกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆหม่องนี้มันมันมีห่างๆเด้อค่ะอุ้ยบางการใหญ่ขนาดเลยเพื่อนๆนี่อุ้ยโอ้ยงามกระดอนี่ถือว่าโอเคอยู่ค่ะแกงเห็ดเด้อค่ะเพื่อนนี่แกงเห็ดใส่บวบใส่ฟักทองนี่ค่ะแกงหม้อใหญ่เด้อค่ะเพราะว่าสุได้เห็ดมาสุแกงเบิดเลยต้มแล้วก็แกงเบิดเลยค่ะเดี๋ยวมาตักกินข้าวกันค่ะ